สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่LisaWayนะฮะก็มีเรื่องมาอัปเดตเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันไปอย่างดีเนาะว่าน้องเนี่ยไปรับประทานอาหารนะฮะดินเนอร์นะฮะกับ ท่าน CEO นั่นเองนะฮะคุณเฟเดริกเนาะก็เรียกได้ว่าโอ้โหการไปทานอาหารกันหนึ่งครั้งเนี่ย มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายนะครับมีสื่อนำไปพูดถึงมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นสื่อเกาสื่อเทศนะฮะโดยเฉพาะออกเคป๊อปเนี่ยแหมเห็นเขาเขียนข่าวพาดหัวว่าซะแซบเลยนะเขาบอกว่าน้องเนี่ยไปดินเนอร์กับแฟนหนุ่มนะฮะซึ่งทางด้านสื่อที่แอดพูดชื่อไปตะกี้เนี่ยเขาก็เคลมเรียบร้อยเลยนะฮะว่าเขาเป็นแฟนกันเนาะเขายังไม่ได้ออกมาพูดเลยโหใจร้อนรีบนำเสนอจริงๆนะฮะอ่ะมาว่ากันต่อนะครับเกี่ยวกับข่าวนี้แหละก็จะสืบโยงไปนิดนึงเนาะพอดีไปนั่งอ่านคอมเมนต์นะฮะของชาวต่างชาติเนี่ยก็แบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งทีมอีกแล้วนะฮะแต่ว่า แอดเนี่ยจะไม่เป็นกลางนะฮะเพราะว่าแอดจะพูดเข้าข้างน้องนั่นเองนะฮะเพราะความจริงคือสิ่งไม่ตายนะฮะอ่ะคือจะมีคนหนึ่งกลุ่มนะฮะก็เป็นกลุ่มขนาดใหญ่พอสมควรเหมือนกันออกมาบอกว่าการที่ลิซ่าเนี่ย แอดจะพูดยังไงดีเอาเป็นว่าแอดพูดไปตามที่เขาพูดละกันเนอะแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันตอนท้ายนะเขามีข้อแบบข้อคิดกันว่าน้องเนี่ยคือคุยคบหากับคุณเฟรดเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะฮะเพราะว่าเราก็ทราบกันดีว่าคุณเฟรดเนี่ยเขาโอ้โหอำนาจทางด้านเงินตาเนี่ยมันมากมายขนาดไหนนะฮะเรียกได้ว่ามากแบบมากถึงมากที่สุดอะไรแบบนั้นเลยเนาะเพราะว่าก็ระดับโลกอะเนาะ ทีนี้เนี่ยก็จะมีกลุ่มอีกหนึ่งกลุ่มนะฮะอันนี้เป็นกลุ่มที่ใหญ่กว่านะฮะออกมาพูดซึ่งแอดเห็นด้วยแล้วก็ support ในคำพูดของเขามากมายนะฮะออกมาคอมเมนต์ต่อสู้กับกลุ่มคนกลุ่มแรกที่แอดพูดไปเนี่ยว่าน้องไม่จำเป็นต้องคบหาสมาคมหรือว่า เข้าไปพันพัวผูกพันกับคนที่มีเงินมีกระตังเยอะๆเพราะตัวน้องเองเนี่ยก็รวยมหาศาลอยู่แล้วนะฮะนี่อันนี้คือกลุ่มที่2ที่แอดพูดถึงนะฮะบอกเลยว่า support ในคำพูดของเขาเต็มที่เต็ม 100% นะฮะเอาง่ายๆนะครับไม่ต้องไปดูไกลหรือว่าคิดอะไรเยอะเนาะพูดถึงมูลค่าต่อโพสต์ใน Instagram ของลิซ่าแล้วกันทุกคนก็คงทราบกันดีว่าน้องเนี่ยแค่กระดิกนิ้วนะฮะลงรูปหนึ่งรูปเนี่ยมูลค่าต่อโพสต์มันสูงขนาดไหนนะฮะน้องไม่ได้อยู่ในสถานะที่ต้องทำให้ตัวเองมีแสงเพื่อให้คนมาจ้างงานนะฮะแต่น้องอยู่ในสถานะที่มีแสงและมีแต่คนอยากจะมาร่วมงานอยากจะได้ตัวนะฮะเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าในส่วนของเงินตาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะฮะเจ้าของเพลง Money ซะอย่างจะไม่มีตังค์ได้ไงโอ้โห drop some money นะเงินน้องเยอะมากเยอะจนสามารถไปฟาดปากกลุ่มคนกลุ่มแรกที่บอกว่า
จะหลับแล้วแอปเปิลไม่ให้คุย
น้องคบหาเพื่อเงินได้เลยนะฮะ
รอจนหลับรอจนหลับแล้วแอปเปิลไม่ให้คุยเลยเรื่องนี้รอมากเลย
อะไรแอดกิฟ ไม่อยากให้คุยเพราะว่าเรื่องนี้อยากเล่าเองอยากจะ
อยากคุยอ่ะ
ไม่อยากให้คุยเพราะว่าหมั่นไส้กลุ่มคนกลุ่มแรกที่มาว่าน้องว่าโอ๊ยคบหาเพื่อเงิน
มาเน่มาเน่เดี๋ยวจะบอกความจริงให้ฟังเอามาเน่เอามาเอามาเอามาเอาไมค์มาส่งไมค์มาเดี๋ยวนี้นะคะก็บอกก่อนว่านี่ดาวรอแอดโป้ยจนจะหลับแอดโป้ยเขาก็มี inner นะใครมาเขาก็ฟาดวงว่าฟาดงากลับทันทีใครมาว่าน้องเขานะ
ก็มาว่าอย่างนี้ได้ไง
คือ แอดจะบอกให้นะคิดกันง่ายๆนะคะว่าคนเราเนี่ยจะต้องตามหาแสงที่เขาใช้กันว่าหิวแสงนะแต่ว่าลิซ่านะไม่ต้องเพราะแสงสปอตไลท์อ่ะส่องที่น้องคนเดียว
พูดไปแล้วไงแอดกิฟ เปล่าน้องเป็นแสงออกมาจากตัวเลยวีบออกมาเลย
คราวเนี้ย น้องมีออร่าของตัวเองเสร็จสปอตไลท์ส่องอีกยังไม่พอนะคะต้องบอกเลยว่า สิ่งหนึ่งที่มนุษย์อยากได้ก็คือ1ชื่อเสียง2เงินทอง3อำนาจบารมีอะไรแบบนี้4ก็คือ
สี่แล้วฮะ เอ้าคิดไม่ทันเลย เล่าต่อไปเถอะแอดกิฟ
ก็อยากมีน้องลิศเป็นของตัวเองนั่นแหละมีอยากมีแค่นี้แหละคนเรานะคะแต่คราวนี้เนี่ยน้องมีครบด้วยตัวเองเพราะว่าน้องเป็นทั้งไอดอลเป็นทั้งนักร้องระดับโลกนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นเงินฉันก็หาได้ชื่อเสียงฉันก็มีน้องน่ะมีครบเรียกว่าไม่ขาดอะไรแล้วแต่ถ้ามองกลับกันแอดมองตามความจริงนะคุณเฟสเนี่ยเขามีตังค์ก็จริงแต่เขามีชื่อเสียงในความเป็นแบรนด์ที่คุณพ่อเขามีแต่ตัวเขาเนี่ยก็จะได้ในฐานะแบบเป็นผู้บริหารแต่ถ้าเกิดอยู่ๆเนี่ยถ้าน้องลิสเนี่ยไม่มีข่าวไปสนิทสนมกับเขาเรารู้จักแต่ TAG Heuer คุณรู้จักไหมว่าใครเป็น CEO อ่ะยกเว้นคนที่เล่นนาฬิกา
อ่าถูกต้อง อ่า
คนที่มีตังค์นะแต่แอดกิฟกับแอปเปิลก็คือมีแค่แขวนผนังเรือนสองเรือนเท่านั้น
ซึ่งจะพูดง่ายๆก็
ไม่รู้จักนะ
จะบอกว่าน้องเนี่ยเข้าไปทำให้คนทั้งโลกหันมาสนใจแล้วก็รู้จักคุณเฟสจะพูดอย่างนี้ก็ไม่แปลกเนาะ
ไม่แปลกเพราะมันคือเรื่องจริงเพราะอย่างที่บอกว่าแอดโปบอกว่าน้องเนี่ยมีแสงในตัวเองก็เหมือนดาวฤกษ์อะเนาะโอ้โหดาวฤกษ์เบาไปเหมือนพระอาทิตย์พอน้องเป็นพระอาทิตย์ปุ๊บลำแสงที่ส่องออกมาเนี่ยใครไปอยู่ด้วยมันก็สว่างว่าไปหมดเหมือนคุณเฟสเข้ามามีบทบาทแสงของน้องก็ส่องไปที่คุณเฟส
ถูกต้อง ถูกต้อง
มันกลายเป็นว่าเฮ้ย นี่มันไม่ต้อง PR แบรนด์หรืออะไรเลยหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยแต่แบรนด์เขามันดังอยู่แล้วมันเป็นเครือระดับโลกมันไม่ต้องการอย่างนี้แต่บอกเลยนะคะว่าลุคของน้องเนี่ยมันไปสร้างความทันสมัยและอย่างที่เขาบอกว่า Crazy Hot ทำไมอยากได้น้องเพราะเขาต้องการดึงคนทุกเจนมาสนใจเขาไงไม่งั้นมันมีแต่นักท่องเที่ยวที่ไปแล้วอยากปักหลักไปดูใช่ไหมแอดบอย
ถูกต้อง
แต่เนี่ยมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นนะบอกเลยนะคะว่าตอนเนี้ยคนสนใจไปกระทั่งคุณเฟสประวัติคุณเฟสคุณพ่อคุณแม่แบรนด์ LVMH มีอะไรนู่นนี่นั่นโอ้โหมันยิ่งกว่าคำว่าสนใจอะ
ถูกต้อง
นึกออกไหมเหมือนน้องแค่แบบอ่ะถ้าหยิบเสื้อคุณเฟสขึ้นมาอย่างงี้ก็คือโซเอา
อ่าใช่
<laughs> ใช่ไหม
ใช่
คือมันอย่างนั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าน้องไม่ได้ขาดอะไรคนที่คอมเมนต์ว่าคบเพราะเงินน่ะ มันไม่ใช่อ่ะ
ตัวเขาเองไงตัวเขาเองอาจจะขาดแล้วก็คิดอย่างนั้นไง ก็คือพอตัวเองขาดแล้วก็มาคิดแทนอะไรแบบเนี้ยเอาจริงๆนะถ้าถามแอดนะแอดว่าเขาอาจจะมีความรู้จักหรือว่าชอบถูกใจกันเกี่ยวกับเรื่องของดนตรีเรื่องของอะไรก็ได้เพราะคุณเฟสเนี่ยฝีมือเปียโนก็ไม่ธรรมดานึกออกปะมันมีหลายแง่มุมให้คิดถึงเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะอะไรเอ่ยต่างๆนานา
อืม แอดปอยนึกถึงเรื่องดนตรีนี่นึกถึงอะไรคุยกันถูกคอเรื่องรองเท้าผ้าใบหรือเปล่า
ก็ไม่แน่
เขา ชอบใส่ sneaker กันแบบว่าเพราะว่าคุณเฟสว่าจะแต่งเต็มยศยังไงเขาก็จะมีรองเท้าผ้าใบของเขาอย่างนั้นนะ
เออ เพราะอย่าลืมว่าเราไม่ได้ซีกับคุณเฟสเราไม่รู้ไลฟ์สไตล์คุณเฟสไงใช่ไหมล่ะเราก็มาก็มันก็วิเคราะห์อะไรไม่ได้แต่ว่าน้องเนี่ยมีโอกาสได้ใกล้ชิดได้คุยกับคุณเฟสอาจจะถูกคอคุยเรื่องเดียวกันรู้เรื่องกันอะไรแบบนี้ใช่ไหมเหมือนน้องกับคุณพ่อเฮดีแบบเนี้ยเออถูกคอกันอะไรแบบเนี้ย
อืม ใช่ เออใช่ แล้วด้วยอายุที่ไม่ได้ห่างกันแบบอุ้ย
ใช่ใช่เป็นวัยรุ่นเหมือนกัน
ถ้าเกิดแบบห่างกันชนรอบแบบอุ้ยคุณเฟสแก่กว่าน้อง30ปีเป็นปู่เฟสอะแล้วน้องไปคบอย่างเงี้ยอะค่อยไปคอลหาน้องนะอันนี้ก็ไม่เข้าใจจริงๆนะแล้วเข้าใจไหมว่าบางคนเนี่ยเขามีบุญพาวาสนาส่งที่เขาเรียกว่าราชรถมาเกยอะ
ใช
ถามว่าน้อง่ก็เกยตัวเองได้ด้วยรถอะไรของน้องนะกี่สิบล้านนะ
โรลส์รอยป่ะที่น้องมีเออ
น้องเขาก็มีโรลส์รอยมาเกยตัวเองแล้วแต่ถามว่าก็มันมีคันอื่นอยากมาเกยอะแอดปอย
ก็ทำไงได้
แล้วมันจะทำยังไงล่ะก็ต้องขึ้นทีละคันนะทุกคน
อะเออทำไงได้ล่ะ เครื่องบินก็อยากจะมา
เพราะฉะนั้นก็บอกได้คำเดียวว่าคนที่อคติน่ะนะถ้าไม่ใช่คำว่าอิจฉาเนี่ยนึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะเป็นคำว่าอะไร
แต่จริงๆก็ไม่อยากจะคิดเหมือนกันนะว่าเฮ้ยไม่น่าเชื่อว่ามีกลุ่มคนต่างชาติจำนวนเยอะแบบนี้ที่ออกมาคิดแบบนี้เพราะว่าแนวคิดนี้จริงๆต่างชาติไม่น่าจะมีขนาดนี้เนาะมันก็เยอะจริง่
ใช ใช่ใช่ใช่เหมือนกับแนวคิดที่ออกมาบอกว่าอ่ะสรุป Crazy Horse เนี่ยมันไม่ใช่ผับบาร์โป๊เปื่อยนะ
ๆใช่เห็นมีคนเขาออกมาพูดอยู่ว่ามันไม่ใช่การแสดงโป๊เปลือยแบบอนาจารมันคือศิลปะแล้วก็มันเป็นสถานที่ที่โหมีมายาวนานบียอนเซ่เขาก็มาถ่าย MV
เออ อืม อ่ะมันก็เลยกลายเป็นแบบนั้นไปอีกนะคะ
ก็เลยออกมาพูดหน่อยละกันเรื่องเนี้ย
เออ อ่ะใช่วันนี้เป็นประเด็นกันอยู่ว่าอ่ะสรุปมันเป็นสถานที่ยังไงก็อธิบายกันใหญ่แล้วก็มีร่างแบบชุดของน้องโอ้โหเซ็กซี่แล้วเท่มากสำหรับคนที่เข้าไปดูแล้วเขาร่างชุดออกมานะก็เลยแบบเฮ้ยน่ารัก
ภาพวาดใช่ไหม
มัน ก็ไม่ได้ต่างจากชุดเวลาน้องขึ้นคอนเลยนะ
เออใช่
ใช่ไหมเพราะน้องก็จะเซ็กซี่น่ารักแบบนี้แหละ
แอดกิฟไม่ได้พูดถึงภาพวาดใช่ไหม
ใช่ภาพวาดที่เขาสเก็ตไง
อ๋อที่เขา
แต่คนนี้เขาไปดูเองนะ
รู้ละที่เขาวาดออกมาใช่ไหมอ๋อ
คือเขาไปดูกับตาแล้วเขาสเก็ตนะก็เลยได้รู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นะแล้วแบบ
เออ ต้องขอบคุณเขานะ
ใช่ใช่
ที่เขามาขยายความให้
เออประมาณนี้นะคะก็เลยมาบอกว่าเนี่ยคือมันก็ขึ้นกลายเป็นข่าวแรกนะของแบบข่าวเคป๊อปในหลายๆสำนักเลยสำหรับภาพน้องที่ไปดินเนอร์ล่าสุดแล้วก็ทำให้มีคนมาคอมเมนต์กันเต็มไปหมด
เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย
เนาะส่วนหนึ่งก็คือคอมเมนต์ประมาณนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟัง
ที่อยากจะพูดทิ้งท้ายไว้ก็คือเห็นคลิปเนาะที่เขามาลงที่เป็นน้องไปดินเนอร์คุณเฟสอ่ะ คือจะบอกว่าจริงๆอยากจะทำเป็นคลิปแยกนะทีแรกแต่คิดว่าเฮ้ยไม่ทำดีกว่าเพราะว่าเขาทำกันมาเยอะแล้วหนึ่งกับสองเราก็
อืม
ไม่อยากนำเสนอเรื่องนี้เท่าไหร่เพราะคิดว่าแบบ มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของน้องอ่ะก็มีพูดถึงบ้างทำคลิปถึงบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้อยากจะทำแบบรัวๆแบบนั้นนึกออกไหม
อืม อืม
เออก็อยากจะบอกว่า คอมเมนต์กันแบบน่ารักน่ารักละกันเวลาเห็นคลิปอะไรแบบพวกเนี้ยเนาะอย่าไปแบบอะไรเยอะแล้วก็สงสารน้องอ่ะมีคนเข้ามาบอกว่าให้ความเป็นส่วนตัวกับน้องหน่อยเถอะจริงๆเราก็พูดไปไม่ถึงตรงนั้นอยู่แล้วแต่ก็อยากพูดเนาะสงสารนะฮะน้องต้องการเวลาส่วนตัว
เออ หรอ อันนี้สายวีดอะชอบน้องเวลาน้อง happy
ไม่เราก็ชอบเวลาน้อง happy แต่ว่าเวลาน้องกินข้าวอย่าไปยุ่งกับน้องมากอะไรแบบนั้นน่ะ
เวลามีคน take care น้องอะ อ๋อ โอ้ยแต่ลำบากเพราะปาปารัสซี่เขาเต็มเลย
เออน้อง
<laughs> เขาอยู่ทุกจุดเลยอะ
กินข้าวไม่ happy เลยเงี้ย
ประมาณนี้นะคะทุกคน
สวัสดีคร
โอัเคบายจ้า
บ